พูก้า มานี่เลย ไปไหนมา เข้าไปเล่นในครัวมาเหรอ ไปไหนมาครับ พูก้ากับเบาะเน่าเบาะใครเน่า เบาะใครเน่าลูกหนูไปไหนมา ไปไหนน่ะ ไปไหนน่ะ อย่ากัดนะอย่ากัดถังนะ พูก้า ไอ้ดื้อเอ้ย ออกมาเล่นทั้งวัน ใครออกมาเล่นทั้งวัน หน้าหนาวไม่จำศีลเหรอลูกไปละไปละเดินไปละ จ้าเอ๋ ไปไหน พาเดินไปไหนเนี่ย พา พูก้า <laughs> หนูจะเข้าบ้านแล้วเหรอลูก จะเข้าบ้านแล้วเหรอ จะเข้าบ้านแล้วเหรอเลงเลงเลง เบาะก็ขาดน่ะ ผู้บ่าวเบาะขาดแล้วน่ะ เบาะเน่าขาดยังไงก็ไม่ยอมทิ้งเพราะว่าติดเบาะเน่ามาก ใช่ไหม
ตอนแรก
พูก้า กะครับ ขึ้นไหม ไอ้อ้วน